ร้อยเส้นทางพันเรื่องราวก้าวแรกสำคัญเสมอ ผม เลียบเที่ยวแหกคอกครับ สำหรับ การเดินทางของเราทั้งหมด สิบ อี พี ที่ผ่านมา วันนี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษครับ จุดเริ่มต้นของการทำเที่ยวแหกคอกก็คือ โดยปกติเนี่ย เลียบกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะเที่ยวกันด้วยกันอยู่แล้วครับก็มีความคิดว่า แค่ติดกล้องเข้าไปมันจะยากอะไรวะถ่ายภาพอย่างคนอื่น สรุปแล้วไปไปมาๆโคตรยากเลยครับ <laughs> แต่ก็ด้วยความที่แบบไหนๆเราก็ทำแล้วเราก็มุ่งมั่นกันต่อไปครับ ก็คือเราจะไปเที่ยวกันในสถานที่ที่ คนค่อนข้าง ไม่รู้จักไปในตามในแบบสไตล์ของเรา ในเส้นทางที่พวกเรา อาจจะเป็นเส้นทางที่อ้อมบ้างไกลกว่าเดิมบ้างแต่เป็นเส้นทางที่เราได้คัดสรรมาแล้วว่าสนุกในการขับขี่ ทุกเส้นทางครับ เอ่อทำไมต้องชื่อท่องเที่ยวแหกคอกซึ่งการเดินทางของพวกเราเนี่ยครับ จะจะเพี้ยนเพี้ยนจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา จะไป ไปในสไตล์ของพวกเราครับ ซึ่งไม่มีกรอบไม่มีไม่มีกรอบไม่มีไม่มีอะไรมาขวางกั้นในเส้นทางของพวกเราครับ แรงบันดาลใจครับ แรงบันดาลใจก็เกิดจากพวกเราเองนี่แหละครับ ชอบชอบเที่ยวชอบท่องเที่ยว แล้วก็อย่างที่บอกไปอย่าง อย่างที่บอกไปกับคำถามแรกก็คือมันจะยากสักแค่ไหนก็แค่เที่ยวแล้วก็ติดกล้องขึ้นมา ทำไมต้องเป็นเวสป้าเพราะ รากเหง้าเดิมของของตัวเลียบเที่ยวแหกคอกเองก็เป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์คลาสสิกชอบเวสป้าซึ่งจนเพื่อนๆก็ขี่รถเล็กด้วยกันจนนี้กระเถิบไปรถใหญ่กันหมดแล้วแต่ตัวเลียบเองก็ยังใช้เวสป้าอยู่ด้วยความชอบส่วนตัวรักในเวสป้าครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมอาจจะมีอาจจะเป็นเวสป้านี่แหละครับแต่อาจจะขยับซีซีขึ้นไปเพราะบางครั้งการเดินทางในระยะทางไกลๆซึ่งสปรินท์ที่เราใช้อยู่ซีซีมันค่อนข้างเล็ก อาจจะต้องมีการเพิ่มซีซีขึ้นไปครับ ตามสไตล์ ถ้า <laughs> พูดถึงเพื่อนแต่ละทริปนี่จะฮามากเลยครับ ก็คือหนึ่ง เรา อาจจะเพื่อนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เปลี่ยนกันมาก็ อาจจะมีเวลาไม่ตรงกันบ้างอะไรกันบ้าง ครับผม เอาจริงๆนาเล็กกับนาเล็กกับนาเลียบเนี่ย จะเป็นคนที่ การใช้ชีวิตที่แบบไลฟ์สไตล์จะไม่เหมือนกันเลยนาเล็กนี่จะเป็นคนช้าๆเรียบร้อยแต่เราก็ไปด้วยกันได้ครับเราเป็นเพื่อนกัน ส่วนเลียบนี่จะเป็นคนทิ้งข้าวทิ้งของแต่นาเล็กเนี่ยมีส่วนสำคัญในการเดินทางของแต่ละทริปไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเสีย เรื่อง ข้าวของเครื่องใช้เก็บกลับอะไรเงี้ยนาเล็กจะมีส่วนสำคัญมากคือไปกับนาเล็กแล้วอุ่นใจ ของไม่หายแน่อาจจะได้เพิ่ม <laughs> เรื่องมอเตอร์ไซค์เรื่องอะไรเงี้ยนาเล็กเขาจะ support เราได้ดี อย่างที่เคยผ่านไปใน อี พี ที่เจ็ดว่านาเล็ก ดี ไอ วาย ครบทุกอย่างไว้ใจได้เลย ถ้าจะให้ตอบตรงๆเลยเป็นคำตอบที่ตอบยากมากเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราได้เที่ยวกับเพื่อน เราประทับใจทุก อี พี แต่ถ้าจะให้ตอบแบบ อี พี ที่สนุกที่สุดก็คือน่าจะเป็น อี พี ที่เจ็ดฮะ เพราะว่า อี พี นั้นจะเป็น อี พี ที่ครบรถมาก ไม่ว่าจะเป็นรถเสีย คือมีปัญหาให้เราแก้ไขตลอดทางการเดินทางครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้เราหยุดเดินทางนะฮะ เป็นปัญหาที่เราแก้แก้ไขกันสนุกตลอดทาง ซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่ได้ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย สนุกที่สุด แต่ถ้าให้ถามว่าขับรถ อี พี ไหนสนุกที่สุดก็น่าจะเป็น อี พี สาม ครับ เพราะ อี พี นั้นจะมีฝนตกแดดออกครบ เป็นไข้ด้วย ถ้าให้ตอบตรงๆก็คือ อี พี ที่สี่นี่เราเกิดอุบัติเหตุฮะ เราไปบ้านนาคูหา ตอนนั้นไปบ้านนาคูหาจังหวัดแพร่ เจอเกิดประสบอุบัติเหตุ แต่เราก็ยังเปิด เปิด เปิดไว้ว่าเราจะกลับไปย้อน ย้อนกลับไปทำ อี พี ที่สี่อีกครั้ง เป็นปัญหามานาน แต่มีหลายคนถามนะ แต่ผมไม่ไปตอบที่นี่ครั้งแรก <laughs> เอ่ออุปกรณ์ที่ใช้หลักๆตอนนี้เราก็จะมีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เราจะมีสองตัวนะครับ เรามี ดี ห้าสองศูนย์ กับ ดี ห้าสามศูนย์ แล้วก็เลนส์ fix เลนส์ สิบแปดห้าห้า แล้วก็เลนส์ เจ็ดสิบสามร้อย แล้วก็มีกล้อง ดี เจ ไอ Action Camera ดี เจ ไอ วัน นะฮะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ support สองก้อน แล้วที่ได้มาใหม่คือโดรน เราจะใช้เป็นตัว ดี เจ ไอ Mini Mini ทู นี่ตัวนี้ จะมีโลโก้สนับสนุนแต่ยังไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เราจะเป็นตัว combo combo เราก็จะได้แบตมาสามก้อน ครับผม ใช้บินกันสวยๆ ภาพสวยๆ แต่เราจะมีปัญหาเรื่องใบอนุญาตนิดนึง แต่ตอนนี้น่าจะผ่านแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ภาพมุมสูงเราคงได้สวยกว่าเดิม ส่วนหมวกกันน็อก เราก็ใช้เป็นโมโตทวิตทั้งสามยี่ห้อทั้งสามใบเราเลย แต่ใบนี้จะไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่ ใบนี้สีมันไม่เข้ากับไอ้เผือกเรา การเตรียมตัวออกก่อนออกเดินทางเราจะเราจะแค่อ่าน เราจะแค่แผนปลายทางไว้คร่าวๆ เท่านั้นว่าเราจะไปไหน เวลาเท่าไหร่ ส่วนระยะทางเวลาอะไรเงี้ยเราจะไม่ fix ตายตัวครับ เราจะเหมือนถ้าเกิดเหมือนรู้รู้ก่อนแล้วมันจะไม่สนุก เราอาศัยแบบนี้ดีกว่า ไม่มีแผนครับ แผนแค่คร่าวๆ เป้าหมายสำหรับปีนี้ ถ้ามี subscribe ถึง ห้าพัน sub เราจะลงใต้ครับไปเบตง ปีนี้ อยากไปที่มากที่สุดก็คือ คงเป็นประเทศลาวฮะปลายปีเรามีแผนไว้ไปประเทศลาวซึ่ง โดยสถานการณ์โควิดด้วยด้วย ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปแล้วจะมีโอกาสได้ไปไหมแต่เราเคยเตรียมเอกสารเตรียมอะไรกันพร้อมหมดละหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้แต่เราก็ไม่ได้ไปแล้วเราก็พลาดไปจนถึงทุกวันนี้แต่เราก็ยังอยากไปอยู่ฮะประเทศลาว คอนเทนต์เราก็อาจจะมีเกมครับเกมแกล้งกันภายในกลุ่มของเราอะไรเงี้ยลักหมวกกันน็อกไปซ่อนมั่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแกล้งกันเองฮะ คงแกล้งคนอื่นคงไม่ไหวอาจจะไม่ได้กลับบ้าน ข้อนี้ที่ที่ตอบมาทั้งหมดนี้รอข้อนี้เลยนะครับ ต้องขอบคุณทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Subscriber ตอนนี้เราเดินทางมากันจนถึง สิบ อี พี แล้วซึ่งทั้งยอดวิวทั้ง Subscriber ซึ่งไม่คิดว่าจะมีคนดูเราขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณขอบคุณครับ